เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะฮะ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วเนาะที่ว่าเราต้องเปิดเพราะว่า ตัวเนี้ยหนวดขาวเนี่ยมันเจ๋งสุดๆ เจ๋งแบบสุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นธาตุใหม่นั่นก็คือธาตุสีขาว ซึ่ง มันยังไม่เคยมีธาตุสีขาวมาก่อนนะฮะ ก็เป็นธาตุสีขาวตัวแรกแล้วก็ต้องไปจัดมันซะเลยนะ แล้วก็โอกาสออก 0.200% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะกว่าตัวหลังตู้อื่นๆนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมแล้วผมก็มีแค่ 700 เอง ลองเปิด step แรกไปแล้วมันก็ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องมาลองกันที่ step ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ในขณะที่ตัวอื่นก็มีโอกาสออกแค่ประมาณ 0.037% นะฮะ น้อยมาก อย่างเรียวคู่กิวหรือว่าโมโมะนะฮะ ตัวพวกนี้ก็น่าได้เหมือนกัน อยากได้อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะ จัดไปเลย 700 เพชร step ละ 50 นะฮะ ใครละเนี่ย อ๋อ ชอปเปอร์ ก็ไม่เคยเห็นใครเล่นแล้วนะฮะ แต่ว่ามี ตัวเมื่อกี้ นิโคโรบินนะครับ เห็นมีคนเล่นเยอะอยู่นะ แต่ชอปเปอร์คือไม่เคยเห็นละ จัดมา step นี้ต้องได้ต้องโดนแน่นอน เคียวจูโร่นะเปล่า ตัวนี้มันชื่ออะไรวะ เดนจูโร่เหรอ เคียวจูโร่จำไม่ได้ คือผมยังไม่ได้ดูภาควานโนคุนิไง ผมเคยดู ดูประมาณ3รอบแล้วนะ แต่ผมตอนนี้ผมดองไว้อยู่ที่ บิ๊กมัม ผมดูแล้วมันชนอยู่ที่บิ๊กมัมอะแล้วผมรู้สึกว่ามันรอนานนะฮะ บางทีมันก็งดบ้างไม่งดบ้างเงี้ย ก็เลย ดองไว้อยู่ที่บิ๊กมัมอยู่ฮะ ตอนนี้ยาวๆเลย ยังไม่ได้ไปเริ่มดูเลย ก็มีการฟัง spoil บ้าง ตอนที่กินข้าวอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เหลือ 550 เม็ดนะฮะ โอ้คริง แข็งแกร่งขนาดนั้นได้ยังไง คิง จัดไป500 เม็ด 700 เม็ดนี่โอกาสออกน้อยนะเพราะว่า มันโอกาสออกค่อนข้างยาก บางทีอาจจะแบบ หมดกันเป็นพันเป็นหมื่นก็ไม่ออกก็มีนะฮะ ไม่ออกเลยสำหรับสเต็ปนี้ จากที่ผมไปดูหลายๆช่องเขาเปิดกันนะผมจะมาสังเกตเห็นว่าไอ้ธงแดงธงดำธงทองอะไรพวกนี้มันไม่เกี่ยวหรอกบางทีมันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะแต่มันเกี่ยวตรงไอ้ตอนดึงธงครับมันจะขึ้นว่าภู ถ้ามันเป็นภูสีทองสีแดงอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสออกครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นสีธรรมดาที่แบบไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่มีโอกาสออกฮะ มันก็ไม่ออก มั้งน่าจะนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหซันจิ legend ตัวนี้ ซันจิเปลี่ยนสีได้โคตรชอบเลยผมอยากได้มานานมากแล้วสำหรับตัวนี้นะ ก็โอ้โหดีจัด ปลื้มเลย มาได้ในกาชาหนวดขาวซะได้อะไรวะเนี่ย แล้วหนวดขาวจะได้ไหมนั่นแหละ โอ้แต่ถ้าเกิดไม่ได้หนวดขาวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมก็ปั้นซันจิ ไปยืนคู่กับนิกะนะฮะตอนนี้เป็นนามิยืนคู่กับนิกะอยู่ แต่บอกได้เลยว่านามิแรงนะแรงมากนามิบุกถล่ม ชัดมา ธงทอง ภูธรรมดาแบบนี้รู้สึก จะมีนะเพราะว่ามันเป็นธงทอง น่าจะมีฮะ ก็มีเป็นโอซบ รู้สึกว่าการเปิดกาชาเหมือนเขาจะเอา Snake Man ออกแล้วนะฮะ เวลาเราเปิดกาชาแล้วเราได้ Snake Man ดึงธงอ่ะมันจะได้ตัว EX ใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี้ยเหมือนเขาจะเอาSnake Man ออกไปแล้วนะ ให้เหลือเป็น Bowman ในการเปิดอย่างเดียว ก็มา สองตัว รอบนี้ได้ต้องโดน อย่างแน่นอนครับได้ตัวดีๆแน่นอน ได้เปล่าเนี่ย คือมันจะอลังการตอนดึงขนาดนี้มันต้องได้แหละ มา เด็ดเค สีเขียว เอ้า ไม่ใช่สีแดงเหรอ ไงได้สีเขียววะเนี่ย จริงๆสีแดงมันเก่งนะ สีเขียวนี่มันน่าจะเป็นตัวเก่าแล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยผ่านไอการเล่นแบบนี้ด้วย ไม่เคยเล่นเลย เท่าที่จำได้นะคิดรู้สึกว่าจะเป็นสีแดงครับ เล่นได้ดีจัดหนึ่งกับ EX เลย แต่เป็น Legend นะ คิดสีเขียวไม่น่าใช่ มา โอ้ my god แบบนี้ด้วย ธงแดง ตอนดึง โอ้ย แบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มีโอกาสที่จะไม่ออก ลุ้นหน้าตาตั้ง มา ต้องได้ต้องโดน ใคร โอ้ บุ๊กตัวนี้พอเล่นได้นะ ป่วนดีเหมือนกันนะครับ เหลือแค่250เมตรครับ นิดเดียว มันต้องมาแหละ รออยู่นะฮะ มันต้องออกบ้างแหละ อันนี้ไม่มีสมบัติเลย แต่ว่าเป็นธงทองนะฮะ เป็นภูสีแดงแบบนี้ด้วย น่าจะออกนะ ออกแต่น่าจะออกไม่เยอะมาตัวเดียว อินุอายาชิ อินุอาราชิ เอามาอีก ไผ่เลยทีนี้ ใครนะ เอาสโมเกอร์ครับ ถ้ายืนคล้ายๆโซโลเลย เหลือ200เมตรเองเนี่ย แล้วหนวดขาวจะมาไหมเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ผมก็เซ็งๆนิดหน่อยนะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคละ เพราะว่าผมได้ซันจิมาแล้วครับ ซันจิกับ อันนี้หรือเปล่า ซันจิกับคิดหรือเปล่า เอ้ย แต่ไม่ใช่คิดสีแดงนี่หว่า แต่อย่างน้อยก็ได้ซันจินะ นิโคโรบินก็ได้มาด้วย ธงดำแบบนี้กดข้ามไปเลยดีกว่า เหลือแค่100เดียวครับ เปิดได้2ครั้งเท่านั้น ลองสุดท้าย สมบัติเต็มขนาดนี้แต่ว่าธงดำครับ อ๋อแต่ได้เป็นภูสีทอง แบบนี้มันต้อง โอ้โห ไม่เป็นไรแก้มือใหม่ มาอีกตัวไหม ตัวเดียวครับ เราก็ไปลุ้นกันที่ ตาสุดท้ายครับรอบสุดท้ายสำหรับการเปิดกาชานี้ ธงทองด้วยสมบัติเต็มภูสีทองต่างหาก จัดไป ทู จัดเต็มแบบนี้มันต้องสักหน่อยแล้ว ใส่โล่ด้วย ใส่โล่ด้วย คิด โอ้คิดโล่แดงครับคิดโล่แดงครับตัวตึงครับตัวนี้ บอกได้เลยว่าเล่นได้โคตรดีครับเล่นได้แบบนึกว่า Legend เอ้ยนึกว่า EX เหอะดีจัด โล่อีกแล้วฮะ เฮ้ย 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 โอ้ หนวดขาวโล่สีขาวครับมันต้องแบบนี้700 เมตรครับอยู่หมัดเลย โคตรเจ๋งครับ พี่เอ้ายังมีแถมอะไรมาอีกเนี่ย ใครอ๋อนินจาหญิง เรียบร้อยครับจบที่700 เมตรพอดีเป๊ะๆครับ จริงๆมัน750 เมตรนะเพราะว่าผมเปิด step 1ไปแล้วไงแต่ step 1ก็คือไม่ได้อ่านให้ดูครับแต่ก็จบที่นะฮะ รอบที่700 เมตรอยู่หมัด หนวดขาวมาแล้ว ยังดีนะเนี่ย แต่ก็รู้สึกแบบโอ้โห รู้สึกหวาดเสียวนิดนึงเพราะว่าฝ่าจะมาโอ้โหนานมาก step สุดท้ายเลยอะเอาเล่นแบบ ตกอกตกใจกันเลยทีเดียว หนวดขาวโล่สีขาวเดี๋ยวก็จะเล่นให้ช่ำนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่นเกมนี้แบบรัวๆนิดนึงครับ ส่วน บีทก็เบาๆอยู่นะช่วงนี้กำลังเบาๆไม่ค่อยได้เล่นเลย เนี่ย คิดโล่แดงเนี่ยซันจิหมัดเนี่ยโอ้โห โคตรสุดสำหรับการเปิดรอบนี้ถือว่าดีจัดๆครับดีมากคุ้ม เกินคาด โอเคก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้ที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะได้หนวดขาวกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ